วันนี้เราก็มาชมเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกกันอีกตามเคยนะคะ ใครที่ชมเหรียญสิบบาทสองสี กรมจเรทหารบกนะคะที่ระลึกผ่านไปแล้วในคลิปก่อน และก็เดี๋ยวจะมาตำต่ออีกคลิปหนึ่ง ความพิเศษของเหรียญนั้น ลืมลงจุดเด่นของเขาให้ดูนะคะ จะต่อให้อีกคลิปหนึ่ง ส่วนเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญสิบบาทสองสี เหรียญนี้สร้างปีพศเดียวกันกับเหรียญของกรมจเรทหารบกนะคะ ให้ดูด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านก่อนนะคะ เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่เก้าประเทศไทย ส่วนด้านหลังนะคะ อ่าก็จะเป็นเหรียญพระเศียรทรงเหมือนเดิม แต่เหรียญนี้สร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนาะ ส่วนความพิเศษเดี๋ยวจะแปะให้ที่คลิปวิดีโอนะคะ ให้ทุกคนสังเกตดูกันนะคะ เหรียญนี้สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสนะคะ ผู้นำเศรษฐกิจเอเปกนะคะ ครั้งที่ สิบเอ็ด เหรียญนี้ก็ความที่ระบุ เดี๋ยวตั้งด้านด้านหน้าและก็ด้านหลังจะระบุไว้ให้นะคะ ด้านหน้าไอ้ดูข้างบน ส่วนด้านหลังไอ้ดูข้างล่างนะคะ ข้อความของเหรียญ เพราะว่าถ้าดูแบบนี้ทุกคนจะดูไม่ชัด เพราะฉะนั้นจะระบุให้นะคะ ที่หน้าคลิปวิดีโอ แล้วก็จะแปะภาพเหรียญไว้ให้ส่วนความพิเศษของเหรียญนี้ก็จะแปะให้ดูชัดๆนะคะ คำว่าสิบบาท ด้านหน้า บาทด้านหลัง มันมีอะไรที่พิเศษนะคะ ให้ทุกคนสังเกตดูกันเนาะ ก็แสดงว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรามีเหรียญที่ระลึกนะคะ ถึงสองเหรียญ เดือนพฤษภาก็จะมีเหรียญ ของกรมจเรทหารบก พอมาถึงเดือนตุลาก็เป็นเหรียญประชุมผู้นำเศรษฐกิจโลกเอเปกนะคะ ของประเทศไทยเป็นเหรียญสิบบาท แต่ที่ตัวหนังสือคำว่าสิบเลขหนึ่งกับเลขศูนย์และก็บาท บอใบไม้กับตัวทหารจะมีจุดเด่นของเขาให้สังเกตอยู่นะคะใครที่เก็บไว้ให้นำขึ้นมาดูนะคะ ว่ามีจุดเด่นอะไรอยู่ที่หลังเหรียญ รุ่นนี้นะคะ และเครื่องหมาย ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ A P E C นะคะ เอเปกผู้นำเอเปก เป็นภาษาอังกฤษและก็เลขสิบตรงนี้ บาทตรงนี้ ไปสังเกตกัน ที่เหรียญนะคะ